นะครับผอ.สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพิพัฒน์ค่ะ
พูดถึงในปีนี้นะครับที่รัฐบาลเนี่ยเราตั้งใจจริงเลยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับอยากจะถามผอ.อย่างนี้ครับว่าจุดหมายในเรื่องของมหกรรมที่เราจะจัดขึ้นมาในครั้งนี้นะครับมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ครัวเรือนเนี่ย
ค่ะ
จุดมุ่งหมายคืออะไรฮะ
ก็คืออย่างที่เราประสบปัญหากันนะคะที่ทางคุณพิพัฒน์ได้เกริ่นตั้งแต่ช่วงแรกของรายการนะคะว่า
อืม ครับ
เราประสบปัญหาในเรื่องของการแพร่ระบาดโควิดมาเนี่ยก็ตอนนี้ก็ปีที่3แล้ว
อืม ครับ
แล้วหลายธุรกิจ หยุดชะงักนะคะ มันก็มีผลละค่ะเมื่อไม่ได้ทำงานเนี่ยรายได้ก็ลดลงบางคนเนี่ยเป็นหนี้อยู่แล้วนะคะกลับกลายเป็นก็ยิ่งทวีคูณเข้าไปอีก
อืม ครับ อืม
ปกติอาจจะมีเงินที่จะชำระหนี้ค่ะ ทีนี้พอมีสถานการณ์โควิดขึ้นมากลายเป็นว่าไม่มีเงินที่จะชำระหนี้
ครับผม
ก็ทั้งต้นทั้งดอกก็เพิ่มขึ้นนะคะ
อืม ครับ
บางคนก็ อาจจะกำลังจะถูกฟ้อง หรือบางคนก็ถูกฟ้องแล้วหรือบางคนกำลังจะถูกบังคับคดีไม่มีบ้านอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม
มันจึงเป็น ทางกระทรวงยุติธรรมเราเนี่ยได้เห็นปัญหาเหล่านี้นะคะ
ครับ
เราก็เลยระดมสรรพกำลังทั้งหมดของกระทรวงยุติธรรมที่มีนะคะในกรมที่เกี่ยวข้อง
อืม
ก็ถ้าในส่วนของ ช่วงก่อนฟ้องเนี่ยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพที่ดูแลในเรื่องพรบไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะคะ
ครับ
ก็จะมาช่วยไกล่เกลี่ยในส่วนตรงนี้แล้วถ้าหลังฟ้องแล้วมีการบังคับคดีเนี่ยค่ะกรมบังคับคดีค่ะ
อืมอืม อืม
ก็จะมาช่วยไกล่เกลี่ยในชั้นบังคับคดีค่ะ
อืมครับ
ก็ท่านก็ทางท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมของเรานะคะ
ครับ
ท่านก็เลยจัดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนขึ้นก็คือ นำสองกรมใหญ่ๆเนี้ยแหละค่ะที่มีส่วนในการช่วยเหลือประชาชนในเรื่องการไกล่เกลี่ยทั้งก่อนฟ้องและหลังฟ้องเนี่ย
ครับ อืมอืมอืม
มาช่วยกันช่วยเหลือประชาชนนอกจากช่วยเหลือประชาชนที่เป็นลูกหนี้แล้วก็ต้องถือว่าช่วยเหลือในส่วนของสถาบันการเงินนะคะเพื่อให้
ครับ ครับ
เงินได้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจต่อไปนะคะแต่เราไม่ได้หมายความว่า
อืม ครับผม
ลูกหนี้ที่มาเนี่ยจะต้องมายอมจ่ายหรืออะไรกับสถาบันการเงินในตอนนั้นนะคะคือถ้าข้อตกลงนั้นท่านรู้สึกว่าท่านยังไม่ไหวหรืออะไรยังไงเนี่ยเราก็มี
อืมอืม
ทีมไกล่เกลี่ยของเราเนี่ยที่จะคอยให้คำปรึกษาแนะนำนะคะหรือถ้าท่านยังไม่อยากที่จะเซ็นข้อตกลงหรืออะไรเนี่ยก็ยังไม่ต้องเซ็นวันนั้นก็ได้ค่ะแต่อย่างน้อยได้มีจุดเริ่มต้นที่จะให้ทั้งเจ้าหนี้แล้วก็ตัวลูกหนี้ได้พูดคุยหาทางออกร่วมกันค่ะ
อืม ครับ อืม ครับผมถ้าเกิดจะให้คุณผู้ชมได้เห็นตัวเลขชัดเจนนะฮะอย่างที่ผอ.บอกมาสักครู่เนี่ยนะครับว่า
ค่ะ
แน่นอนครับเรื่องหนี้สินเนี่ยบางคนก็อาจจะเป็นอยู่แล้วพอได้รับผลกระทบจากโควิด
ค่ะ
-19 ก็พอกพูนมากยิ่งขึ้นหรือแม้แต่บางคนไม่เคยมีหนี้สินมาเลยแต่จากปัญหาที่เกิดขึ้นโควิด -19 เนี่ยนะครับก็ทำให้มีหนี้สินเกิดขึ้นปัจจุบันนี้หนี้สินครัวเรือนของคนไทยเรามากน้อยขนาดไหนฮะ
ค่ะ ถ้าในส่วนของ ตัวเลขของทั่วประเทศนะคะ
ครับ
ทางพี่อาจจะยังไม่มีนะคะแต่ว่าพี่มีของในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกเรานะคะเอาเป็นว่าเราเจาะกลุ่มพิษณุโลก
เป็นไงบ้างครับ อืมใช่ครับ
นะคะว่าถ้าเป็นในส่วนของ จังหวัดพิษณุโลกส่วนของลูกหนี้นะคะที่ทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
ครับ
ได้ รวบรวมนะคะ ลูกหนี้ในส่วนของเฉพาะกยศของพิษณุโลกที่รวบรวมได้ในจังหวัดพิษณุโลกคือ
อืม ครับ
2,301 ราย
อา
นะคะ
อันนี้กยศ
เฉพาะกยศ
ครับ
ค่ะนอกเหนือจากกยศกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ยแล้วนะคะก็จะมีในส่วนของสถาบันการเงินอื่นนะคะก็คือ ถ้าก่อนถูกฟ้องเนี่ยทางกรมคุ้มครองสิทธิ์ก็รวบรวมมาได้อยู่ที่ประมาณ 2,000 รายนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ถ้าในส่วนที่ถูกฟ้องแล้วหรือกำลังถูกบังคับคดีเนี่ยนะคะทางกรมบังคับคดีเนี่ยก็รวบรวมสถิติของทางพิษณุโลกอยู่ที่
ครับ
7,642 รายนะคะ
อืมครับผม
รวมทั้งหมดแล้วนะคะก็จะมีอยู่ที่ 11,943 รายค่ะ
เมื่อเราดูตัวเลขตรงนี้แล้วครับแล้วมองย้อนกลับไปเนี่ยตัวเลขตัวนี้มีเพิ่มมากมามากขึ้นไหมครับกับช่วงวิกฤตโควิด-19
ก็คาดว่าเราน่าจะเพิ่มขึ้นมากนะคะ
อืม ครับผมคราวนี้เองเนี่ยสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้เกิดหนี้เมื่อสักครู่นี้เรามีสรุปมาบางส่วนแล้วแต่ผอ.
ค่ะ
บอกว่าเฮ้ยมันมีบางส่วนที่เป็นอัปเดตข้อมูลล่าสุดเลย
ค่ะ
ที่มีเพิ่มเข้ามาเป็นยังไงบ้างครับอัปเดตเลยฮะ
คืออันดับหนึ่งนะคะจากสถิติของธนาคารแห่งประเทศไทยก็ตรงตามที่ทางคุณพิพัฒน์ได้นำเสนอในช่วงแรกเลยนะคะว่า
ครับ
หนี้ที่อยู่อันดับหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการซื้ออสังหาริมทรัพย์แน่นอนว่ามันเป็นปัจจัยสี่หนึ่งในปัจจัยสี่ก็คือบ้านที่อยู่อาศัย
อืมครับผม ถูกต้องครับ
แล้วราคาบ้านไม่ใช่ถูกถูกไหมคะ
อืมใช่
เมื่อรวมแล้วเนี่ยแน่นอนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจึงเป็นหนี้ที่ โดยภาพรวมก็คือเป็นภาพใหญ่ที่สุดก็คือมีจำนวนมากที่สุดอยู่ที่
อืม
34% นะคะ
ใช่ครับแล้วก็การส่งต่างๆในระยะยาว
ถูกค่ะ
คือบางคนเนี่ยอาจจะส่งมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วพอเจอในเรื่องของวิกฤตโควิด
ถูกค่ะ
-19 ณ ตอนนี้วิกฤตทางเศรษฐกิจด้วยเนี่ยนะครับก็มีประสบปัญหาในเรื่องของการที่จะส่งต่อ
ค่ะ
อืม
ถูกต้องค่ะก็บางคนก็อาจจะกำลังถูกฟ้องที่จะถูกบังคับยึดบ้านนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะคะจึงอยากที่จะ
ครับผม ครับ
เชิญชวนมาร่วมงานนี้ที่จะร่วมหาทางออกร่วมกันกับทางธนาคารที่ให้กู้แล้วก็ถ้ารองลงมานะคะจากทางหนี้อสังหาริมทรัพย์นะคะก็จะเป็นในเรื่องของเพื่อการอุปโภคบริโภคค่ะก็พวกหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลต่างๆอยู่ที่
อืม ครับ อืม
28% ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ลอง ลำดับที่3 นะคะก็จะเป็นในเรื่องของกู้ยืมไปเพื่อทำธุรกิจค่ะ
ครับ อืมครับผม
แล้วก็ลำดับต่อมานะคะก็เช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์ค่ะ
ครับผม
แล้วก็จำนวนที่เปอร์เซ็นต์ที่น้อยที่สุดนะคะก็จะเป็นในเรื่องของเพื่อการศึกษาค่ะแต่ถามว่า น้อยไหมถ้า ถ้าเป็นตัวเลขของกยศเนี่ย ทางยุติธรรมจังหวัดก็มองว่าไม่น่าจะน้อยนะคะ เพราะว่า เป็นเป้าหมายหลักในการที่
อืม
ตั้งต้นที่เรามาจัดงานครั้งนี้เลยล่ะค่ะเพราะว่า
ครับผม
เมื่อหลายๆคน มีปัญหาในเรื่องของสถานการณ์โควิดกระทบเนี่ยน้องๆบางคนที่เพิ่งจบงาน แต่ก็กู้ยืมเงินของกยศมาเนี่ยก็ไม่มีเงินที่จะส่งถูกไหมคะหรือหลายๆคนเนี่ยก็ตกงานกลางคันก็ไม่มีเงินส่งกยศเนี่ยค่ะ
ครับ อืมใช่ถูกต้องครับ อืม ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนลูกหนี้เป้าหลักเราในงานนี้เลยค่ะ
อืม ก็คือว่างานนี้นะครับเดี๋ยวหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเราไม่ได้ตั้งกลุ่มเป้าหมายแต่เฉพาะคนที่ทำงานมาแล้วแล้วก็ <coughs> มีหนี้ที่เกิดจากการซื้อบ้านหนี้บัตรเครดิตเท่านั้นนะฮะหลักๆเนี่ยที่อยากจะแก้ให้ด้วยก็คือในเรื่องของลูกหนี้กยศนั่นเอง
ด้วยค่ะ
ที่เป็นเด็กจบใหม่แน่นอนครับเด็กจบใหม่ในช่วงนี้อัตราการว่างงานเนี่ยสูงเหลือเกินนะครับอัตราการได้งานก็ต่ำนะฮะบางคนก็ยังไม่มีเงินที่จะไปใช้หนี้พยายามตั้งตัวอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะมาไกล่เกลี่ยได้ในงานแห่งนี้ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ในงานของเรานะคะไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของไกล่เกลี่ยเท่านั้น แต่เราพยายามระดม หน่วยงานต่างๆนะคะในพื้นที่เรานะคะได้มาให้ความช่วยเหลือในด้านอื่นๆด้วยนะคะ
ครับ
อย่างเช่น ถ้า มีเจ้าหนี้ลูกหนี้นะคะขออภัยค่ะลูกหนี้ที่ตกงานอย่างที่พี่ได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อืม ครับ
ทางจัดหางานจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็มีมาจัดบูธกับเราด้วยค่ะ
อืม ครับ
ที่จะประชาสัมพันธ์ในเรื่องของตำแหน่งว่างนะคะทั้งในและต่างประเทศเลย
ครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนภาคีเครือข่ายที่จะเข้ามาร่วมด้วยแต่ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเราสอบถามนี้ก่อนว่าในงานแห่งนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าเราอยากให้ทั้งในส่วนของเจ้าหนี้และก็ในส่วนของลูกหนี้ได้มาเจอกัน
ค่ะ
ผมขอแยกเป็นประเด็นอย่างนี้ก่อนครับว่าในส่วนของเจ้าหนี้เองนะฮะเจ้าหนี้ที่จะมางานนี้ได้นะครับต้องเป็นสถาบันทางการเงินไหนอย่างไรต้องติดต่อมาอย่างไรอย่างไรบ้างฮะ
เจ้าหนี้นะคะที่ตกลงจะมาไกล่เกลี่ยหนี้ที่จังหวัดพิษณุโลกเรานะคะจำไว้แม่นๆนะคะมีอยู่8สถาบันการเงินนะคะ
ครับ อืม ครับครับ
อันดับแรกเลยค่ะกองทุน เงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ
กยศ
นะคะ
ครับผม
อันนี้เป็นเจ้าแรกเลยค่ะแล้วก็ลำดับที่2นะคะธนาคารออมสินค่ะ
อืม ครับ
ลำดับที่3ค่ะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อการเกษตรค่ะ
ครับ
ลำดับที่4นะคะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ
ครับผม
เจ้าหนี้รายที่5นะคะบริษัท JMT Network Services จำกัด
ครับ
ค่ะแล้วก็ บริษัท KBJ Capital จำกัดนะคะ
อืมครับ
แล้วก็มีบริษัท Toyota Leasing จำกัดค่ะ
อืม
แล้วก็ลำดับที่ 8 นะคะ ที่จะมาพิษณุโลกเราก็คือบริษัทสินทรัพย์เจจำกัดค่ะ
ครับผมก็ รู้แล้วนะฮะว่าในส่วนของเจ้าหนี้ที่จะมาในมหกรรมครั้งนี้ในจังหวัดพิษณุโลกมาจากไหนอย่างไรกันบ้างเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่นะครับแล้วก็รู้ตัวเองว่าเป็นลูกหนี้ของ
ค่ะ
บริษัทหรือสถาบันทางการเงินเหล่านี้นะครับ ท่านคือกลุ่มเป้าหมายหลักๆเลยที่ท่านสามารถที่จะมาได้คราวนี้เองครับในส่วนของลูกหนี้ที่จะมาร่วมมหกรรมในครั้งนี้ครับเขาต้องเป็นลูกหนี้สถานะใดอะไรอย่างไงบ้างหรือต้องมีประสบพบเจอปัญหาอะไรถึงจะมาในงานแห่งนี้ได้ครับ
ใช่ค่ะ ก็ลูกหนี้นะคะที่จะมาเข้าร่วมงานไกล่เกลี่ยกับเรานะคะ ก็ เป้าหมายของเราก็คือจะมีทั้งลูกหนี้ของสถาบันการเงิน 8 สถาบันการเงินที่ทางดิฉันได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ อืม
ก็จะมีทั้งลูกหนี้ที่ ก่อนถูกฟ้องค่ะ ก่อนถูกฟ้องก็มาไกล่เกลี่ยกันกับเราได้ก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องถูกฟ้อง
อืม
นะคะ
ครับ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นถูกฟ้องแล้วค่ะ
อืม
ก็คือหลังถูกฟ้องแล้วก็ยังสามารถไกล่เกลี่ยกันอยู่ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งศาลมีคำพิพากษาแล้วนะคะ
ครับ
เราก็ยังไกล่เกลี่ยกันได้ในชั้นบังคับคดี
อา
นะคะซึ่งกรมบังคับคดีเนี่ยก็จะดูแลในส่วนนี้ให้ค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ ถ้าในส่วนก่อนฟ้องก็จะเป็นกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะคะ โดยสำนักงานยุติธรรมจังหวัด ที่อยู่ในพื้นที่นี่แหละค่ะ ก็จะช่วยกันดูแลท่านในส่วนก่อนถูกฟ้องนะคะค่ะ
ครับผม อันนี้ก็คือลูกหนี้นะที่สามารถจะมาเข้าร่วมมหกรรมในครั้งนี้ได้นะครับคราวนี้เองเนี่ยครับผอ.ลูกหนี้หลายคนที่เขารับชมรายการอยู่เขาก็เกิดความกังวลใจอะเนาะว่าการที่จะไปเจอกับ
ค่ะ
สถาบันทางการเงินหรือเจ้าหนี้โดยตรงเนี่ยบางทีเขาไม่กล้า
ค่ะ
เขาอาจจะแบบมี การบังคับคดีหรือโดนคดีอะไรกันมาก่อนหน้านี้แล้วก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะไม่กล้าเจอหน้ากันตรงๆคราวนี้เนี่ยเอ้ยเขาแต่เขาอะก็มีความเดือดร้อน
ค่ะ ค่ะ
อยากจะมาไกล่เกลี่ยในเรื่องของหนี้สินต่างๆเนี่ยเราจะมีตัวกลางที่คอยเจรจาให้ไหมครับ
ค่ะก็ อันนี้เป็น จุดตั้งต้นอีกเหมือนกันนะคะก็คือเรารู้ว่าเราทราบว่าหลายๆท่านที่เป็นลูกหนี้นะคะ
ครับครับ อืม
ก็ไม่กล้าที่จะไปคุยกับเจ้าหนี้ คือไม่รู้จะเริ่มตรงไหน
ถูกต้อง
ก็รู้แต่ว่ามีหมายศาลมาหรือว่ารู้แต่ว่าเราขาดส่งดอกเบี้ยและขาดส่งเงินต้นละ แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน
ครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยทราบถึงปัญหาแล้วก็เข้าใจถึงจิตใจของท่านนะคะจึงได้จัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินนี้ขึ้นมานะคะ
อืม
โดยที่เราได้ระดมสรรพกำลังคนของเราเนี่ยแหละค่ะ ทั้งผู้ไกล่เกลี่ยนะคะ
ครับ
ที่ผ่านการฝึกอบรมแล้วตามพรบไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะคะ
อืม
แล้วก็มีในส่วนของเจ้าหน้าที่ของกรมบังคับคดี
ครับ
แล้วไหนจะเจ้าหน้าที่จากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพอีกนะคะ ที่จะมาช่วยนะคะเป็นคนกลางนะคะ ไกล่เกลี่ยกับท่านในวันนี้นะคะ
ครับ
แล้วถ้าหากใครโชคดีนะคะ ท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมเรานะคะ
อืม ครับ
ท่านจะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยให้ด้วยค่ะ
อ๋อนะฮะเชื่อเหลือเกินนะครับปัญหาจะถูกแก้ไขได้อย่างรวดเร็วเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ค่ะ
มากลับมาที่ผอ.บอกเมื่อสักครู่นี้นอกจากสถาบันทางการเงินแล้วเนี่ยนะครับเรามีหน่วยงานอะไรอีกครับที่จะมาร่วมกันในงานนี้ครับอย่างในเรื่องของการจัดหางานด้วย
ค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวนอกจากในเรื่องของจัดหางานแล้วนะคะ หน่วยงานอื่นนะคะที่จะมาร่วมกับเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อืมครับ
ซึ่งจะมีในส่วนให้บริการเงินกู้ยืมเพื่อการประกอบอาชีพสำหรับคนพิการและคนชราค่ะ
อืมครับผม
อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ทั้งคนชราแล้วก็ผู้พิการนะคะ หรือที่ดิฉันมักจะเรียกว่าคนพิเศษของเราเนี่ยค่ะมา สอบถามนะคะ
ครับ
หรือมาติดต่อใช้บริการนี้ได้ในงานนี้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลกค่ะจะมาประชาสัมพันธ์รับสมัครกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
ครับผม อืมครับ
นะคะ แล้วก็มีในส่วนสำนักงานประกันสังคมค่ะ ที่จะมาในเรื่องของกองทุนเงินทดแทน แล้วก็กองทุนประกันสังคม ในมาตรา 40 นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังเชิญธนาคารในพื้นที่นะคะ มาร่วมออกบูธกับเรานะคะ เผื่อว่าจะมีในส่วนของแหล่งเงินกู้อื่นนะคะที่
อืม ครับ
ดอกเบี้ย ที่อยู่ในอัตราที่กฎหมายกำหนดนะคะจะได้ไม่ต้องไปกู้ยืมเงินนอกระบบกันนะคะ
อาครับผม
ก็จะมีธนาคารกรุงไทยนะคะ มีธนาคารออมสิน มี SME มีบยส แล้วก็ธกสค่ะ
อันนี้คือในพื้นที่
ในพื้นที่เราค่ะ
ครับผม
นอกเหนือจากในเรื่องของที่จะมาไกล่เกลี่ยนะคะ
อาครับผม
แล้วนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของบูธของหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรมค่ะ ซึ่งเรายกกันมาทั้งกระทรวงเลยที่จะให้ความรู้กับท่านนะคะ
อืม ครับ
ที่ถ้าท่านสนใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานของกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI นะคะ
ครับผม
งานของสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จังหวัดพิษณุโลกนะคะ งานส่วนของสำนักงานคุมประพฤตินะคะ บังคับคดีค่ะ ก็มาร่วมให้ความรู้นะคะ หรือแม้กระทั่งบูธของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเองนะคะ
อืมๆ
แล้วก็มีในส่วนของราชทัณฑ์นะคะ
ครับ
เรือนจำทั้ง 3 แห่งของเราไม่ว่าจะเป็นเรือนจำกลาง เรือนจำจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ทัณฑสถานหญิงก็มาร่วมออกบูธด้วยนะคะ
อืม
นอกจากนี้นะคะ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเลยค่ะหรือว่าปปสนะคะ ก็จะมีการขายทอดตลาดด้วยนะคะ
ครับ
ก็จะมี ทรัพย์ที่ยึดมาได้นะคะ ที่จะมาขายทอดตลาดไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะ 32 รายการเลยแล้วก็มีในส่วนของทองรูปพรรณ
อืม ครับ
ก็จะมาให้ ขายทอดตลาดกัน100 กว่ารายการนะคะ
อืมครับ
แล้วก็มีรถยนต์ ประมาณ 9 รายการนะคะ
ครับ
มีเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือสื่อสารประมาณ 3 รายการ แล้วก็มีตู้นิรภัย แล้วก็ปั๊มลมนะคะ
อืม ครับผม
ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะที่จะมาในเรื่องของสู้ราคานะคะ
ครับ
จะไปดูทรัพย์ก่อนได้ค่ะ ในวันที่ 26 พฤษภาตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึงเที่ยงนะคะ
ครับ
ที่ปปส.นะคะ ก็คืออยู่ที่ ตรงทางไปพรหมพิรามนะคะ
ครับผม
ค่ะ
เน้นย้ำกันครับว่างานในครั้งนี้เราจัดวันที่เท่าไหร่ที่ไหนอย่างไรครับ
จำไว้ให้แม่นนะคะ งานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนของจังหวัดพิษณุโลกเรานะคะ จัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคม 2565 ที่โรงแรม
ครับ
The Imperial ค่ะ
ครับผมแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่ปรากฏว่าโอ้โหติดธุระไม่สามารถมาวันนี้ได้จริงๆเนี่ยเขายังสามารถที่จะเข้าร่วมมหกรรมหรือติดต่อทางไหนอย่างไรได้อีกไหมครับที่อยากจะไกล่เกลี่ยหนี้นะฮะ
ในเบื้องต้นนะคะดิฉันอยากจะเชิญชวนให้มางานในวันงานวันที่ 27 ก่อน เพราะว่า มันหาโอกาสได้น้อยมากนะคะ ที่เราจะเชิญเจ้าหนี้ได้จำนวนมากขนาดนั้นนะคะ
อืม
ที่จะมาร่วมงานกับเราแล้วก็เป็นลักษณะในเชิงนโยบาย
อืม
ซึ่งทุกๆคนเนี่ยร่วมไม้ร่วมมือกัน
ครับผม
แต่นี้ถ้านอกจากนี้แล้วเนี่ยก็สามารถทำได้ แต่ก็จะเป็นในเส้นของทางปกติ ไม่ว่าจะมา
อืมอืม
ถ้าก่อนคำพิพากษาก็ มาติดต่อในที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดพิษณุโลก
ครับ
แต่ว่าถ้าถูกบังคับคดีก็จะต้องไปที่สำนักงานบังคับคดีจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเราตั้งอยู่อาคารเดียวกันนะคะ
ครับ ครับผม ครับผม
ที่อาคารบูรณาการกระทรวงยุติธรรมเราที่อยู่ตำบลหัวรอ
ครับ อาครับผมแต่ไปในงานดีกว่านะครับ
นะคะ ก็ ค่ะใช่อยากให้ไปในงานค่ะ ก็เหมือนกับ
ไปได้ตั้งแต่กี่โมงนะครับ
ตั้งแต่ก่อน 9 โมงเลยค่ะ
ก่อน9โมงนะครับ
ก่อน 9 โมงเช้าค่ะ เพราะงานเราจะเริ่ม 9 โมงเช้านะคะไปจนถึง
ครับ
16:30 น.ค่ะ
โอเคครับไปกันได้เลยนะฮะ
ก็คือ 4 โมงเย็น
โอเคครับวันนี้ขอบคุณผอ.อย่างมากเลยครับที่มาให้ข้อมูลกับทางรายการของเราขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ